คุณกำลังรับฟังสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ กระจายเสียงในระบบ FM Stereo Multiplex 98 MHz
ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิ ส่งกระจายเสียงในระบบ FM Stereo Multiplex ความถี่ 98 MHz จากนี้ไปขอเชิญท่านรับฟังรายการ คณะวิศวกรรมศาสตร์พบประชาชนและนักศึกษา ดำเนินรายการโดยคณาจารย์คณะวิศวกรรมศาสตร์
สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ก็พบกันอีกครั้งนะครับ ทุกวันพฤหัสบดี เวลา 13 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาหรือว่า บ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับ จะเป็นเวลาจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ จะมาจัดรายการ ก็รายการของเราก็จะมีการแจ้งข่าวสารประชาสัมพันธ์นะครับ จากทางคณะหรือว่าจากทางมหาวิทยาลัยนะครับ มีบอกเล่า 90 เรื่องกิจกรรมของทางคณะที่นักศึกษาเขาได้ทำกันใน สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือว่าที่จะทำกันในอนาคตข้างหน้านะครับ แล้วก็มีสาระน่ารู้มาฝากคุณผู้ฟังนะครับ มีรวมไปถึงเพลงเพราะๆนะครับ มาฝากคุณผู้ฟังกันนะครับ คุณผู้ฟังก็สามารถ โทรศัพท์มาขอเพลงกันได้นะครับ ที่ FM 98 MHz แห่งนี้นะครับ เบอร์ 044853313 นะครับ หรือว่าจะฝากมาทาง Facebook ของคณะวิศวะก็ได้นะครับ ก็เข้าไปที่หน้า Facebook ของตัวท่านนะครับ แล้วก็พิมพ์ตรงคำว่าค้นหาพิมพ์คำว่าคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับ ก็จะมีพอพิมพ์เสร็จปุ๊บหน้าของ เว็บเพจ Facebook ของคณะวิศวะก็จะขึ้นมาที่หน้าจอนะครับ คุณผู้ฟังก็คลิกตรงคำว่าเพิ่มเป็นเพื่อนหรือว่า add friend อะไรพวกนี้นะครับ ก็คลิกเข้าไป นะครับ ก็จะสามารถสื่อสารกันได้อีกทางหนึ่งคือทาง Facebook นั่นเองนะครับ จะฝากขอเพลงจะสอบถามเกี่ยวกับการรับสมัครนักศึกษา การรับสมัครอาจารย์พวกนี้นะครับ หรือว่ามีข้อสงสัยเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับวิศวกรรม โดยเฉพาะทางด้านวิศวกรรมการผลิต หรือว่าวิศวกรรมโรงงาน หรือวิศวกรรมอุตสาหการพวกนี้ก็ โพสต์ทาง Facebook เข้ามาสอบถามได้นะครับ ซึ่งก็จะมีอาจารย์ในคณะมาหาข้อมูลแล้วก็ตอบให้ท่านนะครับ แล้วก็อีกช่องทางหนึ่งในการติดต่อสื่อสาร หรือว่าจะเข้าไปดูข้อมูลของคณะนะครับ เข้าไปได้ที่เว็บไซต์หลักของคณะเราก็คือพิมพ์คำว่า en.cpru.ac.th นะครับ หรือว่าพิมพ์ en แล้วก็จุด แล้วก็ cpru แล้วก็จุด นะครับ แล้วก็ ac แล้วก็จุด แล้วก็ th นะครับ จะเป็นเว็บไซต์ของคณะนะครับ ก็แนะนำตัวกันไป ยืดยาวนะครับวันนี้พบกับผมครับผู้ดำเนินรายการอาจารย์ป่านจักรีวิชัยรหัสนะครับจากคณะวิศวะนะครับมาดำเนินรายการก็เป็นประจำทุกวันพฤหัสนะครับ พบกันวันนี้วันพฤหัสบดีที่28มิถุนายนนะครับ2555นะครับสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่ข้าราชการไทยก็ ยิ้มแย้มผ่องใสเพราะว่าเงินเดือนออกนะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับเดี๋ยวเรา ฟังเพลงเพราะๆกันก่อนนะครับแล้วก็ช่วงหน้าก็จะมี เรื่องบอกเล่า90เรื่องข่าวประชาสัมพันธ์มา แจ้งให้คุณผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ
แค่โทรมาเวลาคิดถึง หรือแค่ส่งรูปมา แค่รู้ว่าเธอห่วง ก็ดีมากเท่าไร แค่มาเจอเวลาที่เหงา มาทานข้าวด้วยกัน ได้แค่นั้น ฉันก็ยังพอใจ ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าผิด ที่คิดอย่างนี้แค่รู้ว่าดีที่เธอได้ฟังว่าคิดอย่างไร ไม่ได้ขอให้รัก แต่ไม่อยากให้ลืม แค่กันที่ว่างในใจ ไว้พอให้จำฉันบ้าง ไม่ได้ขอให้รักแค่อยากมีความหมายในบางครั้ง จะสถานะอะไร ได้ทุกอย่างแค่อยากว่าเธอฉัน รักเธอ หัวใจเธอเธอจะให้ใคร ก็เป็นเรื่องของเธอ ส่วนใจฉัน เธอเป็นคนได้ไป ไม่รู้ว่าถูกหรือว่าผิด ที่คิดอย่างนี้แค่รู้ว่าดีที่เธอได้ฟังว่าคิดอย่างไร ไม่ได้ขอให้รัก แต่ ไม่อยากให้ลืม แค่กันที่ว่างในใจ ไว้พอให้จำฉันบ้าง ไม่ได้ขอให้รัก แค่อยากมีความหมายในบางครั้ง จะสถานะอะไร ได้ทุกอย่างแค่อย่าว่าถ้าฉัน รักเธอ ไม่ได้ขอให้รัก แต่ไม่อยากให้ลืม แค่กันที่ว่างในใจ ไว้พอให้จำฉันบ้าง ไม่ได้ขอให้รัก แค่อยากมีความหมายในบางครั้ง จะสถานะอะไร ได้ทุกอย่างแค่อย่าว่าถ้าฉัน รักเธอ
ก็จบไปแล้วนะครับเพลงเพราะๆจากแนนวาทิยานะครับ ชื่อเพลงไม่ขอให้รักแต่ไม่อยากให้ลืมนั่นเองนะครับ ก็ ประโยคหน้าและประโยคหลังค่อนข้างจะสับสนเหมือนกันไม่ขอให้รักแต่ไม่อยากให้ลืมนะครับ ก็เข้าสู่ช่วงที่2ของช่วงเวลาจากทางคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมินะครับซึ่ง จัดรายการเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีครับบ่ายโมงถึงบ่าย 2 โมงนะครับก็มี อาจารย์จากทางคณะนี่แหละครับสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาจัดแต่ว่า ส่วนใหญ่หน้าที่หลักก็จะเป็นของ ผมนะครับที่มาจัดรายการกันนะครับ ก็เมื่อสักครู่ฟังเพลงไปแล้วนะครับ ก็ ช่วงที่เปิดเพลงอยู่ เช็คดูที่ Facebook นะครับก็มี คนขอเพลงเข้ามาส่งมาทาง Facebook นะครับจาก เขาบอกว่าขอเพลงคิดถึงนะของแพรวธนิกุลนะครับจากน้องเนียนะครับจากดอนเมืองนะครับ ขอมาทาง Facebook นะครับ ก็ช่วงนี้ก็ต้องแจ้ง แฟนรายการที่ติดตามฟังทาง Facebook นะครับเพราะว่าปกติผมจะ เอาบันทึกการจัดรายการเนี่ยเข้าไปโพสต์ใน YouTube นะครับเสร็จปุ๊บก็จะแชร์ลิงก์ทาง Facebook ไปคนที่ เป็นเพื่อนกับทาง Facebook ของคณะวิศวะเนี่ยก็จะสามารถคลิกเข้าไปฟังบันทึกการจัดรายการได้นะครับ ก็จะโพสต์เข้าไปทุกสัปดาห์หลังจากจัดรายการเสร็จแต่ว่า สัปดาห์นี้นะครับก็มีเหตุอุบัติเหตุนะครับเพราะว่าคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเสียครับใช้งานไม่ได้ ก็เลยไม่สามารถแปลงไฟล์งานเนี่ยนะครับเอาไปโพสต์ลง YouTube ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็นู่นแหละครับหลังจากซ่อมโน้ตบุ๊กเสร็จแล้วนั่นแหละก็จะทยอยโพสต์ก็ไปนะครับเผื่อ แฟนเพลงถามว่าหายไปไหนทำไมไม่ยอมโพสต์สักทีนะครับ ก็เดี๋ยวรอซ่อมโน้ตบุ๊กเสร็จก่อนแล้วกันนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็ ดูที่ Facebook มี คุณผู้ฟังถามมานะครับเป็น เพื่อนทาง Facebook ของคณะวิศวะนะครับถามว่า ก็ confirm การลงทะเบียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏชัยภูมิเนี่ย confirm ลงไปแล้วต้องไป ติดต่อที่ฝ่ายทะเบียนกับฝ่ายการเงินอีกหรือเปล่านะครับก็คือต้องไปติดต่อที่นั่นนะครับเพราะว่า ยืนยันการลงทะเบียนทางอินเทอร์เน็ตเรียบร้อยก็ต้อง ไปจ่ายเงินค่าเทอมนั่นเองนะครับไปจ่ายเงินค่าเทอมที่ฝ่ายการเงินนะครับซึ่งหมดเขตถ้าผมจำไม่ผิดนะครับน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้แต่ยังไงถ้าเพื่อความ แน่นอนเพื่อความชัวร์นะครับก็ ไปถามที่ฝ่ายการเงินดีกว่านะครับที่ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นวันพรุ่งนี้เป็นวัน จ่ายค่าเทอมวันสุดท้ายนะครับ ก็ต้องไปจ่ายค่าเทอมที่ฝ่ายการเงินนะครับเสร็จแล้วก็จะได้ใบเสร็จมาก็เอาใบเสร็จนี้ไปแจ้งที่ทาง ฝ่ายทะเบียนนะครับเขาก็จะ ไปรับแจ้งไว้แล้วก็จะเซ็นชื่อกำกับในใบเสร็จมาให้นะครับถ้า แล้วก็ขอให้นักศึกษานะครับเก็บใบเสร็จตัวจริงไว้ให้ดีนะครับเพื่อเป็นหลักฐานในการลงทะเบียนนะครับถ้านักศึกษากู้ยืมเงินกยศสำหรับนักศึกษาปี1นะครับ ถ้ากู้ยืมเงินกยศกำลังยื่นทำเรื่องอยู่นะครับ นักศึกษาต้องสำรองเงินจ่ายไปก่อนนะครับแล้วก็จะ ได้รับเงินคืน อีกภายหลังจากทางมหาวิทยาลัยนะครับ หลังจากที่ เงินกู้ยืมนี้ ได้รับการอนุมัติแล้วนะครับ ก็มหาวิทยาลัยก็จะคืนเงินค่าลงทะเบียนที่ท่านได้สำรองจ่ายเนี่ยคืนกลับให้นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าใครที่ กำลังยื่นเรื่องขอยืมเงินกยศอยู่นะครับ ก็ตอนที่ไปสำรองเงินจ่ายค่าเทอมนี่ต้องแจ้งกับทางฝ่ายทะเบียนหรือว่าฝ่ายส่งเสริมเนี่ยนะครับว่า หนูกู้ยืมเงินกยศค่ะผมกู้ยืมเงินกยศครับอะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะถ่ายสำเนาใบเสร็จรับเงินไว้แล้วก็จะดำเนินการในการ คืนเงินกลับให้ในภายหลังหลังจากที่ เงินได้อนุมัติมาแล้วนะครับเงินกยศนั่นนะครับ ก็นะครับ ไปลงทะเบียนในคอมพิวเตอร์นะครับในอินเทอร์เน็ตแล้วก็ต้องไปติดต่อการเงินเพื่อชำระค่าลงทะเบียนนะครับแล้วก็ต้องไปที่ฝ่ายทะเบียนหรือฝ่ายส่งเสริมนี่แหละนะครับประมาณอยู่ออฟฟิศใกล้ๆกันต้องลองไปติดต่อไปถามดูนะครับ ก็จะน่าจะประมาณนี้นะครับ ช่วงนี้ เดี๋ยวจะ เล่าเรื่องกิจกรรมของนักศึกษาของเราดีกว่านะครับในสัปดาห์ที่ผ่านมานักศึกษาเราทำอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับทาง นักศึกษาใหม่ปีหนึ่งของทั้งมหาวิทยาลัยนะครับก็จะมีการ เข้าประชุมเชียร์นะครับก็คือร้องเพลงเชียร์อะไรพวกนี้นะครับ ส่วนทางคณะวิศวะเราก็จะปฏิบัติเหมือนกับเช่นทุกๆคณะเลยนะครับแต่ว่าก็มีการร้องเพลงเชียร์ภายในคณะด้วยนะครับ มีการร้องเพลงเชียร์มีการ ฝึกซ้อม ความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเพื่อ สำหรับในการ จะมีการ น่าจะมีการเรียกว่าประกวดเชียร์ของแต่ละโปรแกรมวิชาของแต่ละคณะนั่นเองนะครับ ซึ่งจะมีขึ้น ก็จะขึ้นสแตนเชียร์กันทุกๆวันพฤหัสบดีนะครับ อย่างเย็นนี้ก็น่าจะมีการขึ้นสแตนเชียร์เพื่อเก็บคะแนนเป็นการประกวดไปในตัวนะครับ เสริมสร้างความพร้อมเพรียงความ สามัคคีของ นักศึกษาใหม่ของเรานะครับให้หลอมรวมเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนั่นเองนะครับ ก็มีการประชุมเชียร์นะครับร้องเพลงเชียร์กัน นะครับ ส่วนในเรื่องของการเรียนการสอนนี่ก็ไม่ต้องห่วงครับเรียนวิศวะ ก็ส่วนใหญ่จะเน้นที่การ คำนวณนะครับซึ่งนักศึกษาของเราก็ คิวเรียกว่าอะไรตารางเรียนนี่แน่นเอียดทุกวันนะครับไม่มีวัน ช่วงคาบไหนว่างเลยนะครับเช้าบ่ายเช้าบ่ายตลอดทั้ง5วันนะครับเพราะนอกจาก การเรียนตามปกติตามตารางเรียนที่อาจารย์แจกให้แล้วนะครับ ก็อาจารย์ประจำวิชาก็จะมีการจัด ติวเพื่อปรับพื้นของนักเรียนนักศึกษานะครับนักศึกษาใหม่เพราะว่าแต่ละคนก็มาจากหลายๆสถาบันนะครับ ที่จบม.6 มาสมัครก็จากหลายสถาบันก็จะพื้นความรู้ก็อาจจะไม่เท่ากันนะครับหรือบางคนจบทางด้านอาชีวศึกษามาจบปวชมาจบปวสมาเรียนก็มีเพราะฉะนั้น ทางอาจารย์ประจำคณะวิศวะเราก็ มีจัดติวกันนะครับง่ายๆว่าจัดติวปูพื้นว่างั้นเถอะนะครับที่ได้ทำเริ่มทำไปแล้วนะครับแล้วก็จะทำต่อเนื่องไปก็มีวิชาคณิตศาสตร์เริ่มแล้วนะครับส่วนวิชาฟิสิกส์และวิชาอื่นๆเคมีพวกนี้ก็คงจะตามมาในภายหลังนะครับ อาจจะเป็นช่วงก่อนสอบกลางภาคหรือว่าสอบมิดเทอมนะอะไรประมาณนี้นะครับ ก็